คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี่เองฮะก็คือสายๆของวันนี้เอง นะ สั่งไป3วันจากค่ายส้มนะครับ Shopee บอกตรงๆเลยนะครับ เราก็ไม่ได้อวยเขาแล้วนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขาเราไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆแต่ว่า เราสั่งที่นี่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างประจำเลยครับมาตัดกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร นะ สินค้าแพ็คมาโอเคนะครับ ใส่ถุง กันเรียกอะไรนะ ถุงกันน้ำ ถุงกันน้ำแล้วก็เอาเทปใสแปะทับมาแต่ว่าเราตัดเนี่ยถุงกันน้ำคงจะต้องขาดแล้วแหละ จะเอาไว้ใช้อีกรีไซเคิลก็คง reuse ก็คงไม่ไหวแล้ว ตัดเลยครับ นี่ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่นะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมันจึงยาวขนาดนี้ทะลุจอเลย ก็ยาวประมาณ80เซนนะครับ ประมาณ 80-90 เซนนะครับ บางทีสั่งไปก็ หลายๆอย่างไอ้นู่นมานี่มังลืมครับไม่รู้ว่าสั่งไปเมื่อไหร่พอของมางงครับ พนักงานขนส่งมา กดแต่เรียกหน้าบ้านงงเฮ้ยอะไรมาวะ ตัดเลยตัดเลยตัดเลยออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่เห็นแล้วเห็นรูปแล้วนี่ เห็นแล้ว มันก็คือขาตั้งไมค์นั่นเองครับโอ้แต่ห่อมาดีมากเลยครับ ห่อมาดีมากเลย โอ้โห ติดกาวมาหลายชั้นเลยเนี่ย ก็ ห่อมาก็โอเคนะครับพลาสติกข้างในอีกชั้นหนึ่งมีการกระแทกด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่อย่างนี้ครับ ร้านขายของออนไลน์ส่งทาง ขนส่งทางไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้นี่ แต่จำไม่ได้แล้วว่าร้านไหนนะ อยู่ใน Shopee นะครับ เนี่ย180 บาทประมาณนี้ครับ ไม่รวมค่าส่ง นะฮะ จริงแล้วเนี่ยครับเขาห่อมาอย่างนี้ดีมากเลยนะครับนี่ดีมากเลย อันนี้เราก็เพื่อเราจะส่งต้นไม้ ไปให้ลูกค้าเราก็เอาเนี่ยเป็นตัวกันกระแทกยัดไปในกล่องได้ครับ บางทีเราซื้อเราไม่ได้ซื้ออย่างเดียวบางทีเราก็ขายด้วยฮะ ขายหน่อพันธุ์อ้อย เนี่ยขายท่อนพันธุ์มัน5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เอาพวกนี้ กันกระแทกได้ อ่ะ ดูนะครับ หมุนหน่อยหมุนหน่อย ให้มันตรงตัวหนังสือนี่ นี่เลยนะครับ เราแบบนี้แกะเลยดีกว่า ก็กล่องโอเคอยู่นะครับ กล่องโอเคอยู่แกะเลยดีกว่า จริงๆแล้ว เราไม่ได้คิดจะ เอาขาตั้งไมค์เนี่ยมา ฝึกร้องคาราโอเกะอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ เราจะเอามันมาทำ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้ว กล่องนี้หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเหลือแต่กล่องเปล่าตั้งไว้ ข้างในก็จะมีพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่พลาสติกมาอีกชั้นหนึ่ง พลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งนี่เลยนี่เลย พลาสติกนี่ก็ไม่มีอะไรเอาเก็บ ก็ มาเป็นอย่างนี้เลยครับ ขาตั้งไมค์นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ก็กางออกมาได้ กางมาได้ โอ้ยมันใหญ่เกินจอคงจะต้องไปตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองกางตั้งดูนะครับ แล้วก็ ค่อยให้คุณผู้ชมดูทีว่าเวลาเรากางแล้วมันจะเป็นสภาพไหนครับ สักครู่ครับ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับนี่ครับ พอกางมาแล้วนะครับ ขาตั้งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนขาตั้งไมค์ตามร้านคาราโอเกะเลยครับจะเหมือนกันเลย นะเป็นขาตั้งไมค์สำหรับงานดนตรี ที่มีร้อยสายไมค์นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะหมุนเพื่อเลื่อนตรงนี้ขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะฮะ เนี่ยหมุนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นี่นะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ100 กว่าบาท180 บาท แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะมีตัว ปรับมุมไมค์ได้นะให้มันเหมาะสมกับ เสียง ความสูงของนักร้อง นี่ฮะ เนี่ยแต่ว่าถึงแม้มันจะไม่แน่นหน่อยก็ ยวบยาบไปหน่อยนะฮะตรงนี้ฮะที่จริงมันน่าจะแน่นกว่านี้ เพราะว่าไมค์มีน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เอามาใช้ เกี่ยวกับเรื่องไมค์ร้องเพลงนะฮะเขาให้มาให้ที่จับไมค์มาอันหนึ่งให้เราใส่ตรงนี้ เนี่ยใส่ตรงนี้นะแต่เราไม่ใส่นะครับที่จับไมค์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาที่จับกล้องมาใส่ตรงนี้ เพื่อเราจะดัดแปลงไอ้ตัวขาตั้งไมค์นะให้เป็น ขาตั้งกล้องสำหรับใช้ในการ บันทึกภาพระยะใกล้ นะครับบันทึกภาพระยะใกล้ภาพบนโต๊ะอะไรเงี้ยของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย ใช้ตัวนี้ มันก็จะสะดวกยกไปไหนมาไหนได้ไปทำตรงไหนก็ได้นะครับไปบันทึกภาพไปทำคลิปตรงไหนก็ได้ สะดวกกว่าไอ้ที่จับโต๊ะที่จับขอบโต๊ะมันต้องอยู่กับที่ใช่ไหมฮะแต่เนี้ยสามารถเอาไปนอกบ้านได้ไป outdoor ได้อะไรได้ ก็โอเคครับผู้ชมครับเพื่อนครับ ใครจะมาร้องกับคาราโอเกะก็ใช้ได้นะครับ พร้อมเลยก็ให้นี่มาด้วย180 บาท 180 หรือ 188 เนี่ยจำจะผิดกันตรงนี้แหละครับ ไม่รวมค่าส่งเนาะ ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านที่มา เป็นพยานในการแกะกล่องตรวจสภาพ แล้วก็ ชมสิ่งมาชม ของเล่นใหม่ของเราวันนั้นนานนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ